นี่ครับ สไตล์ลูกทุ่งครับบิดหมดปอกพอกหมดไปครับตอนนี้ บอกว่าจมหมดคันครับชุดนี้ครับนี่สุดเลยครับพี่ เยี่ยม โอ้ดูทางนี้หน่อยครับเดี๋ยว ช่วยแกจะแป๊บบ้างมา อย่างเดิมด้วย รอบตันตลอดครับ โอ้ เอาทำได้ครับ ลั่นทุ่งไปเลยครับนี่ บุ้ย แก้วครับ บอกเลยแรงหมดแรง โอ้ปั่นต่อ ปั่นเลยว้าวสงสัยจะหมดครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยว ช่วยก่อนครับ สุดยอดครับพี่ยอมแล้วเหรอครับพี่ อ้าว สุดยอดครับ โอ้เอนดูโร ยังมีอีกข้างบนอีกครับข้างบนครับยังดันมอกันอยู่ครับข้างบนครับ เปิดให้สุดโอ้โหยังมีอีกช็อตครับ เรียบร้อยอีกครับ เป็นยังไงครับ ว้าย โซนิกจับหน่อยโอ้โห หมอน้ำหมอน้ำ โอ้โห สองอัน ยังมีสายฮาครับทริปนี้ครับเป็นทริปที่อย่าบอกใครมาเด็ดขาดนะครับอย่างโอ้โหบอกแล้ว โอ้โอ้โอ้ไม่ธรรมดานะ โอ้ โอ้โหมียกล้อหน้าเสียวเลยมี
Monster kill. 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 Kill.
คำฉ่างแล้วขวา
งานไหนนี่ไปงานไหน
คนเดียว
งานไหน เกี่ยวกับรุ่น ซุปเปอร์คัพอันนี้สเมัทผีสิงอันนี้คือสเมัทผีสิงวันนี้พร้อมลุยอย่างเดียวเลย
อืม อืม
บอกว่าถ้าสุดเส้นทางได้ก็เก่ง ทำไมพูดแบบนี้ คันนี้เป็น125สายโมโตคอร์สแต่ว่าจะเอาไปเล่นในวิ่งแบบเอนดูโร อันนี้เขาเรียกว่าสายฮาเดี๋ยวปิ้นให้ดู
อืม
อันนี้ไอเกลเอ็ก สายบันเทิงครับ
ชีวิต
ยกล้อตูดถูดินตลอดครับตูดด้านหมดแล้ว เด็กหน่อยคนนี้ตูดด้านหมดแล้ว
ดูบางคนหลัง
ดูบางคนหลังครับขาดหมดมาดูเนี่ยมาดู ดูนี่ดู
ยังไงยังไง
นี่บางคนหลังขาดเบิดครับเด็กน้อยคนที่ขับก็โอเคเลยตูดนี่ไม่ต้องลุเหมือนตูดลิงเลยอย่างนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
ดูลิงเลย
นี่ช่างชาติครับวันนี้จะเอาคันนี้ครับนี่ช่างชาติครับวันนี้ช่างชาติยิ้มหน่อยยิ้มให้หน่อย คันนี้ช่างชาติครับวันนี้จะเอาไปเชือดครับเดี๋ยววีโอตามตูดวันนี้ต้อง มีหาแหละครับวันนี้ต้องมี มันสุดยอดเลยครับสุดยอดช่างชาติตลิ่งชันว่ะผัวไม่รักก็ทักมาบอก เนี่ย
No, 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 no.
ทีมงานเลยอันนี้ก็เสียยาเรซซิ่งครับนี่ เมื่อวานก่อน ได้ไปตีลังกาอยู่แถวสนามนะครับประมาณนั้นแหละทั้งนี้ครับรถพี่เตี้ยครับคุณเซ็ตเดี๋ยววันนี้จะเอาไป run-in เลยครับวันนี้ไป run-in ทำมาจากทีมงานรอกุดาจิตอึดไปลองดูนะครับตอนนี้เดี๋ยว รีวิวเครื่องใหม่เลยวันนี้
มีเครื่องใหม่
ไม่ต้อง run-in ซัดอย่างเดียวครับซัดอย่างเดียวสนามเอนดูโรงาน คนรักสะตะเคียน
ครับอันนี้แจกครับนี่แจก
อันนี้แจก
แจกไหมนี่
โอ้สปอนเซอร์ใหญ่ครับ
แจกครับแจกครับโอ้สปอนเซอร์ใหญ่แจกครับ
มารีวิวคันนี้ต่อครับ ก็แล้วแต่ครับก็แล้วแต่คันนี้ก็เราก็ทำมา ไม่ชักไม่อะไรแต่ว่าได้ใจแล้วครับคันนี้
คันนี้
บิดลอยบิดยกยกยกอย่างเดียวครับ
คันนี้ผมไม่ทราบคันนี้
อันนั้นไม่ทราบใช่ไหม
ผมไม่ทราบ
ไม่ทราบรุ่นใช่ไหม
ไม่ทราบว่ามันจะรอดไหม
โอเค แต่ว่าเอาไปตรงอีกคันหนึ่งครับไอ รุ่นสายสวยครับรุ่นใหญ่ครับใหญ่แบบสุดยอดครับนี่
รุ่นใหญ่
ใหญ่ใช่ไหมนี่
อันนี้ครับเป็น ตัว KX 230เจ๊แหลงครับนี่ไปทำบาดเจ็บมาแล้วบาดเจ็บครับที่แท้ไม่ได้ขับร่มนะครับเนี่ย
ไอ้บาดเจ็บ บาดเจ็บไหมนี่
ไม่ใช่ขับร่มนะครับขาไม่ถึงเหยียบปั๊บโอ้โหว่าวเลยว่าวเลยว่าวเลยปักเกือบตีกาม้วนเลยนี่ครับนี่ทำร้อยไปเยอะอยู่ครับเนี่ยเพิ่งออกเข้าใหม่สายสวยครับสวย
ร้อยครับร้อย
นี่มีแนะนำอีก KX คันนี้ครับ รุ่นสตาร์ทติดยากครับ66ชัก5 66ชัก5ของเสี่ยเจมส์ครับแปลงเป็นหัวฉีดว่ามาดูเรือนเนี่ยเรือน CB แปลงหมดแล้วครับ นานแล้วครับของเขานี่สุดยอดนี่โช้คก็เป็นโอลินครับโช้คหลังก็โอลินครับนี่มาดู
นี่
เท่ไม่เท่ครับอันนี้
เท่เท่นี่
มือแปดครับ30,000 กว่าบาทมือแปด แต่ดู แฮนด์ครับ รีวิวก่อนออกจากเส้นทางเราไปซาตะเคียนครับวันนี้ อ๋อสเตรัสก็มีครับเนี่ย น่าจะเป็นซื้อมาจาก ที่อะไรด้วยลืมหรอกลืมชื่อครับ แต่ว่าของแต่งเต็มคันครับ หรืออะไรเป็นน้ำ ขวดน้ำส้มน้ำเราอะไรเราแวะนี่ครับวันนี้ โอ้ไม่ได้ไปด้วยกันนี่ครับแวะผิดระบบมันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่
นี่
เหล้าขาวเหล้าขาวนี่ครับแม่ค้าคนสวยครับ นี่เราจะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาลงด้วยเพราะว่าเราถ่ายเรารีวิวรถไปพร้อมเลยครับนี่ สุดยอดเลยครับเสี่ยเจมส์สายฮาวันนี้ต้องมีฮาสตาร์ทไม่ติดไม่มีแบตให้นะวันนี้ <laughs> ช่างชาติครับผัวไม่รักก็ทักมาครับ
บริจาคน้ำหนึ่งแพ็ค
ปกติ อ๋อสนับสนุนน้ำ1 แพ็ค นี่ครับผ่านบ้านเราครับ ทิ้งรอยเอนดูโรครับ ลงทะเบียนครับ
ไอ้ปะโมคนอัน
ลงทะเบียนครับ
อันนี้ถ่ายวิดีโอนี่คือถ่ายของหนูใช่ไหม
ครับ อยู่หน้างานครับ
คงไม่ต้องรอแล้วเดินมาครับ
บรรยากาศอยู่ ในงานครับตอนนี้ รถเยอะมากครับเยอะมาก
ครับท่าน ผู้อำนวยการสมชายนะครับเรืองกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านสระตะเคียน ท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลสระตะเคียนและท่านถวิลนะครับสุกระโทก
กำลังใส่รองเท้าครับกำลังใส่รองเท้า
ท่านผู้ใหญ่ สมพงษ์ซึงกระโทกครับผู้ใหญ่
ช่างก็มาช่าง
ทั้งบุญนะครับแล้วก็ความสนุกสนานกลับไปนะครับก็
มาจากตลิ่งชันครับ
ขออำนาจคุณนะครับ พระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็
ไปช่างครับ ทำอะไรเอาน็อตออกเนี่ยมันหนักใช่ไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อะไรเบา
นะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเทวารักษ์ที่สิงสถิตบริเวณ
มันหนักใช่ไหม โอ้ยน็อตขายมันเลยดูอะ น็อตโช้คขายครับลืมใส่ว่ะ
นะครับกลุ่มที่จะดำเนินการโครงการในครั้งนี้
ไม่ใช่มาถึง ลืมใส่เอ้าไม่มีน็อตโช้คว่ะ
จงมาปกปักรักษานะครับ
โอ้ลืมใส่น็อตโช้คโอ้ไม่ไหวนะช่างชาตินี่
กลุ่ม นะครับ คนรักสระตะเคียน
โอ้
ดูเมียงามเมียงาม
เอนดูโรมีติ้งการกุศลในครั้งนี้ให้
เนี่ย
เมียงาม
อันนี้ก็
ไอ้พวกเลย
มีความปลอดภัย
รถของช่างชาติครับ
นะครับแล้วก็
เน้นสวยครับเน้นสวย
มีความสุขครับทั้งครอบครัว
สายนี่เขาบอกสายบอกว่าอย่างเดียวบอกว่า
แล้วก็ผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้
ถ้าผัวไม่รักก็ทักมา
บัดนี้ครับได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะผมขอเปิด
ผัวไม่รักก็ทักมา
โครงการกลุ่มคนรักสระตะเคียนเอนดูโรมีติ้ง
อร่อยไหมพี่เตี้ย ปลอดภัยเก็บไว้ขันไม่อร่อยเลย
ณบัดนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ชายที่น่ารักครับวันนี้อีกท่านหนึ่งครับในฐานะ
ข้าวเหนียวเหมือนสองถุงแล้ว ก็ เราอยู่ใกล้ก็ทีมงาน
นะฮะ ท้องถิ่นที่ดูแล
ดอนสง่าครับ
ครับแล้วก็ประธานจัดงานก็คือเลขาของท่าน
นี่ครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญนายทวินสูตรกระโทกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระตะเคียนนะครับได้กล่าว สามตะเคียนในรอบครั้งที่หนึ่งกลุ่มสองไปแล้ว สนามคูโบนตามไปด้วยครับสองคนตามตูดไปด้วย
กลัวเยอะ
รถก็ประมาณ200กว่าคันครับวันนี้ เรามาดูครับทีมงานตลาดน้อยจะจับกบได้กี่ตัว ช่างนายสบายดีอยู่ไหนช่างนาย อย่าเดินแรกรถไปไม่ได้
นี่ครับ ก็
ตอนนี้ไม่ต้องรีบเพราะเดินแรงไปหลาย
เตรียมรอบนี้ก็เอาช่างชาติมาเชือดครับช่างชาติ
เดี๋ยวดับเครื่องก่อน
นี่ครับเอาคนนี้ครับมาเชือดวันนี้
เดี๋ยวเลยสมทบเลยอ่ะกระโดดเลย
ผัวไม่รักก็ทักมาครับวันนี้ต้อง นี่ครับเอาเลดี้มาด้วยคนหนึ่งครับวันนี้ น่าจะล่มอีกครับ
บัง
เชิงจะมีหญิงเยอะเนาะวันนี้ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว โดนเก็บแท้วันนี้โดนเก็บแท้เดี๋ยวเอาช่างชาติดาวันนี้1 2 3 1 3 2 3 คนครับวันนี้ต้องตามให้ได้3 คนนี่ครับ
สวัสดี CM อีสานเรคคอร์ดด้วยนะครับ
นี่ครับบรรยากาศในงานออกไปเกือบหมดแล้วครับ ออกไปประมาณ200 กว่าคันแล้วครับ ครับประมาณนั้นแหละครับเดี๋ยวเรา ติดตามชมอีกพี่เตี้ยสายฮาวันนี้อย่าบอกเมียผมเด้อว่าเอารถไปลม
อนาคต CM บอร์ดจะเป็นเจ้าของสนามโกคาร์ท
<laughs> รถล่มไหมวันนี้ ล่มไหม ล่มไหมวันนี้ <laughs> เอาเนี่ย เอามาเชือดเอามาเชือดเอามาเชือด ไป สตันดีครับสตันดี